โรงเรียนอิสลาฮียะห์เดิมเรียกว่าปอเนาะฮะยีเดสนอเปิดทำการสอนกีตาบในระบบปอเนาะได้ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2489 โดยโต๊ะครูฮะยีอับดุลกอเดยานยา ต่อมาในปีพ.ศ. 2492 ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนในส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอิสลาฮียะห์ตั้งอยู่ที่เลขที่ 52-53 หมู่ที่ 4 บ้านนัตโตมง ตำบลสเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยในปีพ.ศ. 2504 จดทะเบียนเป็นปอเนาะอิสลาฮียะห์ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ปีพ.ศ. 2512 และยกระดับขึ้นเป็นโรงเรียนราษฎร์สอนศาสนาอิสลาม ปีพ.ศ. 2524 ได้แต่งตั้งนายอาหามะยานยาเป็นผู้รับใบอนุญาต ปีพ.ศ. 2533 ได้แต่งตั้งดร.ญิฮาด บูงอตันหยง เป็นโต๊ะครูและผู้รับใบอนุญาต และได้ย้ายสถานที่ใหม่ณบ้านดารุลอิสลาห์ 78/1 หมู่ที่ 4 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา บนเนื้อที่กว่า 30 ไร่ ปีพ.ศ. 2545 ได้แต่งตั้งนาย Furkon บุงอตันหยง เป็นผู้รับใบอนุญาต ปีพ.ศ. 2547 ได้รับอนุญาตจัดตั้งมูลนิธิislahiah โดยมีนายอาหามะยานยาเป็นประธานมูลนิธิ ปีพ.ศ. 2548 เปลี่ยนประธานมูลนิธิเป็นดร.อับดุลฮาลิมไซซิง
اللهم ارحمنا بالقرآن.
ปัจจุบันโรงเรียนอิสลาฮียะห์เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ภายใต้การอุปถัมภ์ของมูลนิธิislahiah โดยมีดร.อับดุลฮาลิมไซซิงเป็นประธานมูลนิธิ นายซอและห์ตาเละเป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต นายอาหามะยานยาผู้ก่อตั้งกิตติมศักดิ์ นายฟุรกรบุงาตันหยงเป็นรองผู้จัดการ นายอับดุลรอห์มันมะโซเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนายสุไฮมีซาแมง นายาวาเฮบุงอตันหยงเป็นรองผู้อำนวยการ มีบุคลากรทั้งหมด 104 คน แบ่งเป็นครูศาสนา 58 คน ครูสามัญ 42 คน เจ้าหน้าที่ 2 คน และนักการภารโรง 2 คน มีนักเรียนทั้งหมด 910 คน ชาย 467 คน และหญิง 443 คน หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนได้แบ่งเป็น 3 ประเภท หลักสูตรตาฟิดอัลกุรอานควบคู่สามัญ หลักสูตรอิสลามศึกษาโดยใช้หลักสูตรอิสลามศึกษาปี 2546 เปิดการสอนช่วงชั้นที่ 2 ช่วงชั้นที่ 3 และช่วงชั้นที่ 4 หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2544 เปิดการสอนช่วงชั้นที่ 3 และช่วงชั้นที่ 4 โรงเรียนอิสลาฮียะห์เป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการกุศลที่เน้นสร้างบุคลิกภาพที่มีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ และวิสัยทัศน์ จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ค่านิยมศาสนา แยกบริเวณชายหญิง นักเรียนอยู่ประจำ ปลอดสิ่งเสพติด และอบายมุข ปรัชญาของโรงเรียน ยึดมั่นในศรัทธา แรงกล้าด้วยความรู้ เชิดชูการปฏิบัติ ยืนหยัดการเผยแพร่ แน่วแน่การเสียสละ วิสัยทัศน์ โรงเรียนอิสลาฮียะห์ได้มุ่งเน้นกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมุสลิม ที่มีความสมบูรณ์ทางด้านจิตวิญญาณ สติปัญญา ร่างกาย อารมณ์ พร้อมทั้งเป็นสถาบันที่บ่มเพาะความรู้ทางวิชาการคู่คุณธรรม บุคลิกภาพมุสลิมที่ดีและทักษะ การมีชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายของผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ วัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ศาสนาอิสลามให้กับนักเรียนทุกคนและนำความรู้ที่ได้ไปสู่สังคมต่อไป เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และกำพร้าได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างทั่วถึง เพื่อส่งเสริมนักเรียนด้านการศึกษาศาสนาอิสลาม วิชาสามัญและวิชาชีพ เพื่อปลูกจิตสำนึกถึงเพศภัยที่เกิดจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย ตลอดจนปรับกลยุทธ์ในสถานศึกษาเป็นโรงเรียนสีขาว เพื่อสนับสนุนและเปิดโอกาสนักเรียนที่กำพร้าและอนาถาได้มีการศึกษาทัดเทียมเช่นเดียวกับนักเรียนทั่วไป ความสำเร็จและเกียรติบัตรนอกเหนือจากโรงเรียนอิสลาฮียะห์มีแนวทางการพัฒนาการศึกษาที่แน่นอนแล้ว โรงเรียนยังได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากบุคคลภายในและต่างประเทศมากมาย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 ถึง 2550 ทางโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามดีเด่น ประเภทขนาดใหญ่ รางวัลพระราชทานโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามดีเด่นขนาดใหญ่ รางวัลพระราชทานผู้บริหารดีเด่นขนาดใหญ่ โรงเรียนสีขาวเฉลิมพระเกียรติ รางวัลพระราชทานครูศาสนาดีเด่น รางวัลการจัดภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมดีเด่น รางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ และปีพ.ศ. 2550 ได้รับเกียรติบัตรจากสทศ.เป็นโรงเรียนที่ได้คะแนนโอเน็ตเพิ่มขึ้นสูงสุด 20 อันดับแรก ด้านนักเรียนโรงเรียนอิสลาฮียะห์ได้รับรางวัลการประกวดต่างๆในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศเช่นด้านวิชาการนักเรียนที่จบหลักสูตรทั้งศาสนาและสามัญได้รับทุนการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศปี 2549 ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยอิสลามแห่งมาดีนะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย 3 คน ได้รับทุนจากวิทยาลัยอุลมุลกุรอประเทศซาอุดีอาระเบีย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการท่องจำอัลกุรอานที่มอ.ปัตตานี ปี 2550 ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮาร์ประเทศอียิปต์ได้รับทุนจากวิทยาลัยอุรดุนประเทศจอร์แดน 3 คน ได้รับทุนจากรอบิดออัลอาลามีอิสลามีประเทศซาอุดีอาระเบีย 2 คน ปี 2551 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดการท่องจำอัลกุรอานในงานเมาลิดกลางที่กรุงเทพมหานคร ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการประกวดการท่องจำอัลกุรอานที่ประเทศอินโดนีเซีย ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการประกวดการท่องจำอัลกุรอานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดการท่องจำอัลกุรอานที่เขตพื้นที่การศึกษา yala เขตหนึ่ง ด้านการกีฬาปี 2549 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศพร้อมเหรียญเงินในกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเหรียญเงินในกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเหรียญเงินในกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ปี 2551 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเหรียญเงินในกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2พร้อมเหรียญทองในกีฬาตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเหรียญเงินวิ่ง 100 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีและได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเหรียญเงินวิ่ง 1,500 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี นักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในปีการศึกษา 2552 ได้รับทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮาร์ประเทศอียิปต์ได้รับรางวัลที่ 2 ในการประกวดท่องจำอัลกุรอานเยาวชนอายุไม่เกิน 21 ปีจำนวน 10 ยูส และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันท่องจำอัลกุรอานในงานมหกรรมวิชาการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันท่องจำอัลกุรอานที่กรุงเทพมหานครเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเข้าสอบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันท่องจำอัลกุรอานที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การแข่งขันอ่านคุตบะห์ภาษาไทยในงานมหกรรมวิชาการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ทุนศึกษาต่อปริญญาตรีที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย มหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ ได้ทุนศึกษาต่อปริญญาตรีที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย มหาวิทยาลัยอิหม่ามมาลิกซาอูดนครริยาด ได้ทุนศึกษาต่อปริญญาตรีที่ประเทศซูดาน มหาวิทยาลัยอัลอิฟริกียะห์ ได้ทุนศึกษาต่อปริญญาตรีที่ประเทศลิเบีย และทั้งหมดนี้คือโรงเรียนอิสลาฮียะห์ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
الله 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 يا الله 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 يا الله.